วิธีลงสินค้าใน tiktok shop Seller ง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียวนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลงสินค้านะครับ ให้เรา search คำว่า tiktok shop seller ก่อนนะครับ ให้เป็น seller ขีด th tiktok นะครับ คลิกเข้าไปในมือถือนะครับ มันจะมีคำว่าให้ลงทะเบียนนะ จะมีเบอร์โทรศัพท์อ่าเราใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะ ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ พอกดใส่เข้าไปแล้วให้กดส่งรหัสนะครับ รหัสนี้จะส่งเข้าไปในมือถือของทุกคนนะครับ ที่ใส่เบอร์นี้ โอเคไหมเราใส่เบอร์มือถือเสร็จส่งรหัสนะครับ รหัสนี้จะอยู่ในเบอร์มือถือ ข้อความในเบอร์มือถือนะครับ ต่อมาให้ใส่อีเมลของเรานะครับ ใส่อีเมลไปแล้วกดส่งรหัส แล้วกดส่งรหัส รหัสนี้จะเข้าไปอยู่ในอีเมล เอารหัสในอีเมลเข้ามากรอกตรงนี้นะครับ พอได้รหัสแล้วเอามาใส่นะครับ พอมาใส่เสร็จให้ตั้งรหัสผ่านนะครับ ซึ่งรหัสผ่านต้องมีภาษาอังกฤษมีตัวเลขและก็อักขระพิเศษหนึ่งตัว โอเคไหมนะ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกเข้าไปแล้วยืนยันรหัสผ่าน อ่า ทีนี้เราก็สามารถสมัครได้เรียบร้อย กดส่งปึ้ง อ่า เริ่มขายในประเทศไทยนะครับ ถ้าใครไม่ใช่ประเทศไทยให้ไปเลือก อ่า ผู้ขายในเอเชียนะครับ แล้วก็เลือกคำว่าผู้ขายในไทยนะครับ พอกดต่อไปผู้ขายในไทยเรียบร้อยนะครับ อ่า เริ่มขายให้กดคำว่าเริ่มขาย พอเราเริ่มขายเสร็จสิ่งแรกที่เราต้องทำคือตรวจสอบเอกสารนะครับ ให้ตรวจสอบตอนนี้ พอกดตรวจสอบตอนนี้ให้เราตั้งชื่อร้านนะครับ ใครเป็นธุรกิจส่วนตัวก็ตั้งชื่อเป็นส่วนตัวนะครับ ใครเป็นรูปแบบบริษัทต้องใช้แบบรูปแบบบริษัทนะครับ เอกสารของส่วนตัวคือใช้บัตรประชาชนยืนยันนะครับ เอกสารของบริษัทต้องใช้ภพสองศูนย์และทะเบียนการค้า อ่า การป้อนเลขประจำตัวผู้เสียภาษีเรากดว่าป้อนนะครับ แล้วค่อยมาเลือกคำว่าไม่ แบบนี้กดตกลงนะครับ อ่า ไม่ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ใครโดนภาษีก็ตัวใครตัวมันนะครับ แล้วกดอันดับสองคำว่าเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ พอเรากดเพิ่มผลิตผลิตภัณฑ์ใหม่ มันจะมีให้กรอกที่อยู่นะครับ อ่า กรอกชื่อผู้ติดต่อ ชื่อผู้ติดต่อนี้คือชื่อผู้รับส่งสินค้า นะครับ สถานที่ที่อยู่จัดส่งคือที่อยู่จัดส่งสินค้าที่อยู่รับสินค้าและที่อยู่ส่งคืนสินค้า โอเคไหม เจ แอนด์ ที จะมารับสินค้าหรือมาส่งสินค้าคืนในนี้นะครับ ทีนี้เราก็สามารถเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ได้แล้ว ในการลงผลิตภัณฑ์นะครับ ให้ผมแนะนำนะครับ ให้ใส่แบบคลีนคลีนสะอาดสะอาดก่อน คือไม่ต้องเคลมอะไร ใส่ง่ายๆนะครับ ใส่ชื่อเลือกหมวดหมู่นะครับ และเลือกคำว่าไม่มีแบรนด์ อะไรที่ไม่บังคับไม่ต้องใส่นะครับ อะไรที่ไม่บังคับไม่ต้องใส่ และให้อัปโหลดรูปนะครับ ให้อัปโหลดรูปนะ ชื่อตัวแปรอันนี้คือ เช่นเรามีสี มีไซส์อะไร มีสีสามสี มีไซส์สี่ไซส์ เราเลือกสี เลือกไซส์ หรือบางคนเลือกเป็นโปรโมชั่นก็ได้ พิมพ์คำว่าโปรโมชั่นก็ได้นะครับ อ่า โปรโมชั่น หนึ่งแถมหนึ่ง โปรโมชั่น สองแถมสอง แล้วมาใส่ราคาด้านล่างนะ ราคาขายปลีกแบบนี้ ปริมาณก็ใส่จำนวนเข้าไป หนึ่งร้อย ชิ้น หนึ่งร้อย ชิ้น หนึ่งพัน ชิ้น ใส่เข้าไป โอเคไหมครับ น้ำหนักใส่ได้สูงสุด ห้า กิโลกรัมนะครับ ห้า กิโลกรัม สูงสุด ห้า กิโลกรัม เราจะใส่ หนึ่งร้อย กรัม สองร้อย กรัม สามร้อย กรัม ก็ได้ ไม่ซีเรียสนะ โอเค ทีนี้นะครับ อ่า ใส่น้ำหนักก่อน ค่อยๆใส่เข้าไปนะครับ หนึ่งร้อย กรัม อะไรที่ไม่บังคับ ไม่ต้องใส่ ไม่จำเป็นต้องใส่ พวกนี้จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ถ้าจะใส่ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ อ่า เราจะมีรับประกันก็ได้ หรือแบบไม่รับประกันก็ได้เช่นเดียวกัน อ่า ถ้ากดเผยแพร่มันไม่ได้ เรายังไม่ได้อัปโหลดรูป เราอัปโหลดรูปเสร็จนะครับ ใส่ข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับ อย่าเพิ่งเคลมอะไรนะครับ อ่า อย่าเพิ่งไปเคลมอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันไหนที่เรากดเผยแพร่ไม่ได้ เราต้องไปกดแก้ไขนะครับ ถ้าเราใส่แล้วนะ เราก็กดเผยแพร่นะ พอกดเผยแพร่เสร็จแค่นี้การลงผลิตภัณฑ์ก็เสร็จเรียบร้อย มีอีกส่วนหนึ่งคือการเชื่อมโยงบัญชี TikTok ให้ไปที่มุมซ้ายล่างนะครับ จะมีตัวตัวหุ่นนะครับ เรียกว่าโปรไฟล์ผู้ขายนะ แล้วจะมีคำว่าบัญชี TikTok ที่เชื่อมโยง อันนี้เราต้องเชื่อมโยงบัญชีนะครับ ลงขายอย่างเดียวขายไม่ได้ เราต้องกดเชื่อมโยงบัญชี ซึ่ง หนึ่ง บัญชี สาม หนึ่ง seller สามารถเชื่อมได้ทั้งหมด ห้า บัญชีโปรไฟล์นะครับ หนึ่ง บัญชีทางการกับ สี่ บัญชีการตลาด หนึ่ง บัญชีทางการคือเราเป็นบัญชีทางการนะครับ แล้วมีทีมงานอีก สี่ คนคือบัญชีการตลาดนะครับ อันนี้ผมเชื่อมอีกบัญชีหนึ่งนะครับ ให้เราพิมพ์ user นะครับ อันนี้จะอยู่ชื่อ แอด อยู่หน้าโปรไฟล์ใน TikTok ของเรานะครับ ไปหามานะครับ อยู่ในโปรไฟล์ TikTok ของเรา ให้เรากดคำว่า แอด ก็ได้ หรือไม่กดก็ได้นะครับ ให้พิมพ์ชื่อเข้าไปนะครับ แล้วกดต่อไป กดถัดไป ทีนี้ถ้าอายุไม่ถึง สิบแปด นะครับ การเชื่อมโยงจะไม่สำเร็จ ถ้าใครขึ้นแบบนี้ให้ไปกดแก้ไขอายุนะครับ อ่า บางทีเราเกิน สิบแปด แล้วแต่เราไม่ได้กดแก้ไขอายุแค่นั้นนะครับ พอเชื่อมโยงแล้วให้เข้าไปที่มือถือนะครับ แล้วก็ไปกดขออนุญาตตรงกล่องขาเข้าอีกครั้งหนึ่ง
ใครลงขายสินค้าเสร็จเรียบร้อย
นะครับ
มันจะขึ้นคำว่าระงับชั่วคราว กำลังตรวจสอบให้รอสักครู่นะครับ ให้มันตรวจสอบถ้าขึ้นลงไม่สำเร็จจะขึ้นคำว่าไม่สำเร็จ ถ้าลงขายเรียบร้อยจะขึ้นคำว่าวางขายอยู่นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ลงขายอย่างเดียวขายไม่ได้ ต้องมาเชื่อมโยงบัญชีด้วย พอเรากดเชื่อมโยงไปแล้วนะครับ ให้ไปที่กล่องขาเข้าด้านขวา อันที่สองจากขวานะครับ อ่า แล้วไปกดคำว่าคำ อ่า ความคิดเห็นจาก TikTok ใหม่นะครับ จาก TikTok ใหม่กดเข้าไปนะ จาก TikTok ใหม่นะครับ ความคิดเห็นจาก TikTok ใหม่นะ กดคำว่ากิจกรรมทั้งหมดนะครับ ข้างล่างจะมีคำว่าจาก TikTok นะครับ เลือกจาก TikTok เสร็จ มันจะมีคำว่าการสร้างรายได้ เรากดรับคำขอสร้างรายได้ หลังจากที่เรากดเชื่อมโยงบัญชีเรียบร้อยนะครับ กดคำว่าคำขอสร้างรายได้นะครับ ผมมีคำขอใหม่ กดคำขอใหม่จากฮาชินะครับ กดเลือกเข้าไปนะ อ่า กดเลือกเข้าไป เสร็จแล้วมันจะมีให้อนุญาตรับตอบรับคำขอสร้างรายได้นะครับ ของผมกดไปเรียบร้อย ของทุกคนต้องกดอนุญาตก่อนนะครับ ตอบรับคำขอ ทีนี้กลับไปที่โปรไฟล์ พอตอบรับเสร็จ โปรไฟล์ของเราจะมีช็อปเกิดขึ้น ซึ่งเป็นช็อปอันที่สอง เห็นไหม สินค้าเราจะเข้ามานะครับ ใครเป็นบัญชีทางการนะครับ สินค้าจะเด้งอัตโนมัติ ใครเป็นบัญชีการตลาดเราต้องกดเข้าสู่ อ่า พอกดเข้าสู่เสร็จ เราก็ไปที่ร้านของคุณนะครับ ไปดูว่ามีสินค้าเข้ามาหรือยัง ถ้าไม่มีให้กดคำว่า manage product จัดการสินค้านะครับ manage product เราเพิ่มสินค้าเข้าไปอยู่ในช็อปนะครับ เพิ่มสินค้าเข้าไปอยู่ร้านของคุณ พอกดเพิ่มสินค้าเข้าไปแล้ว สินค้าทั้งหมดจะไปอยู่ร้านของคุณ ทีนี้ใน TikTok เนี่ยมันมีการตลาดแบบสินค้าตัวแทนนะครับ เราสามารถกดเพิ่มสินค้าของตัวแทนนะครับ เราไปหาสินค้าของเจ้าอื่นอย่างอื่นเนี่ยมาขายได้เช่นเดียวกันนะครับ มันเป็นการตลาดแบบ Affiliate นะ เราสามารถดูค่าคอมมิชชั่นว่าเรารับกี่บาทนะครับ เราได้กี่บาท เราสามารถขายของได้แล้วได้เงินด้วยนะครับ ฉะนั้นถ้าเราขายได้เรากดเข้าไปที่ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ค่าคอมมิชชั่นเราจะเห็นตัวเงินของเราที่ขายของให้กับคนอื่นนะครับ อันนี้สามารถกดถอนเงินได้เลยนะ อันนี้คือการตลาดแบบ Affiliate นะครับเนาะหากใครลงขายสินค้าเรียบร้อยให้เชื่อมโยงบัญชีเข้ามาสู่ช็อปนะครับ แล้วก็ลองดูสินค้าว่าเราสินค้าอยู่ในช็อปแล้วหรือยัง ถ้าอยู่ในช็อปแล้วลองกดอัดคลิปวิดีโอนะครับ ไปอัดคลิปวิดีโอนะ อัดคลิปวิดีโออ่าเห็นหน้าผมด้วยนะครับ กดลองกดอัดคลิปวิดีโอดูนะอ่าเดี๋ยวผมลองกดดูนะ ปึ้งพอกดอัดคลิปวิดีโอนะครับ ทีนี้เราสามารถแปะลิงก์สินค้าเข้าไปอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ แปะลิงก์สินค้าเข้าไปอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ได้ พอผมกดอัดคลิปวิดีโอเสร็จกดถูกกดถัดไป จะมีคำว่าเพิ่มลิงก์นะครับ เรากดเพิ่มลิงก์เพิ่มสินค้าเข้าไปอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะ พอกดเพิ่มหนึ่งทีนะครับอ่าเพิ่มสินค้าเข้าไปอยู่ในคลิปวิดีโอ เวลาลูกค้าเห็นคลิปวิดีโอสามารถกดลิงก์สั่งซื้อผ่านคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ สามารถกดลิงก์สั่งซื้อคลิปวิดีโอนี้ได้เนาะ ทีนี้ถ้าเราใครเป็นสายไลฟ์นะครับ ใครเป็นสายไลฟ์ให้ไปกดคำว่าไลฟ์นะครับ ไปกดคำว่าไลฟ์ในการไลฟ์นะครับ เราสามารถเพิ่มสินค้าในไลฟ์นี้ได้นะครับนะ จะมีคำว่าสินค้านะ ให้กดคำว่าสินค้าและเพิ่มสินค้าเข้าไปอยู่ในไลฟ์นี้อ่ากดเพิ่มสินค้าเข้าไปอยู่ในไลฟ์นี้ได้เลย ดีไหมดี เวลาไลฟ์อยู่เราก็พูดสินค้าที่เราเพิ่มสินค้าเข้าไปในไลฟ์ลูกค้าจะเห็นตะกร้าสินค้าอยู่ที่มุมซ้ายล่างนะครับอ่าเวลาไลฟ์เราก็พูดไปขายไปพูดไปขายไป แล้วก็ปักหมุดสินค้ามันจะเด้งขึ้นนะครับ อันนี้คือการทำ TikTok Shop ในมือถืออย่างง่าย ดูคลิปเดียวทำเป็นทำจบได้นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดี